ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผมวันนี้ดักกบครับผม นี่ครับเหยื่อของเราวันนี้ก็คือปลาไส้ตันไปซื้อมาเมื่อกี้นี่เองครับผม ไปตลาดนัดมาครับ กะว่าไม่มีคิดว่าจะไม่มีคลิปอะไรลงแล้วครับ เป็นอาทิตย์แน่ๆพอดีไปตลาดนัดมาครับมาเจอปลามาเขาเรียกเขาบอกว่าเป็นปลาไส้ตันคล้ายๆกับปลาเนี่ยครับปลาซิวนี่นะครับแต่เป็นปลาไส้ตันโอ้ก็คาวแรงนี่อยู่ครับ เราซื้อมาสามสิบบาทครับผม เราจะลงทุนสามสิบบาทครับเพื่อให้พี่น้องได้ดูคลิปครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวทำการดักครับผมแล้วเดี๋ยวเช้าค่อยดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงมั้ง บรรยากาศข้าวกำลังสวยครับผมนี่นะครับไม้ครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ตรงแรกเลยฮะ แต่นี่ลอยดูครับตรงกระโดดทองวิ่งเป็นลาบเลย กลัวมันจะไม่อยู่ นะครับเดี๋ยวจะเลาะเลาะลองเลาะเลาะดูเดินดูว่ามันจะดักได้ไหมถ้าดักไม่ได้ก็ ดักอันเดียวก็อันเดียวครับผม ครับผมทำการดักครับเดี๋ยวจะ มืดค่ำซะสิโอ้โหมดเยอะ ครับผมก็เสร็จแล้วอันแรกตรงที่ ไม้เรา ทำเลดีครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะต้องลองดูครับ ปัดให้กันหน่อย เสร็จแล้วครับผมอันแรก อ่ะครับไปอันต่อไปดีกว่าคุ้มกว่าแป๊บ หน่อยหนึ่งพอครับผมสวัสดียามเช้าครับผม สายขึ้นเลย อากาศดีครับเริ่มหนาวแล้ว เริ่มจะเริ่มนอนตื่นสายแล้วผม ไปแล้วครับกู้กบกัน เก็บก่อนครับอันแรก นี่ไม่รู้ จะได้ไหมอันแรกจะเข้าไหมผมก็ไม่รู้นะ ยังไม่มีคนเดินมาครับผม ดูสภาพรู้เลยครับนึกว่าจะหาย เงียบเลยเอ้ามีครับอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมอุ้ย โอ้โห ตกใจเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย โอ้โหดูครับ ตัวเบลอเลยครับนี่ โอ้โห โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ได้ผลครับผมได้ผล ตัวใหญ่เลยเละ ใหญ่เลยเละ อ่านี่ครับผู้ชม ให้ดูก่อนเลยครับดูตัว โอ้โหเต็มมือครับผม อย่างใหญ่ครับผม ได้แล้วหนึ่งตัวเสร็จฉันและ ฮ่าฮ่า ไม่ฟาวแล้วครับ อืมไป เฮ้ยเดินไปไหนแล้ว ครับเสียเวลาครับไปดูอันต่อไปมาครับ อันต่อไปเราอยู่ตรงนู้น บนดอนนู้นครับผม เอาบิดบิดครับผม บิดบิดต้องมีตัวแล้วครับนี่ไงไม่ตรง เอาละครับผม ตัวที่สองเอาย้อนแสงมานะครับขออภัยด้วยครับผมพี่น้อง นี่ครับเอามาย้อนเท่าไหร่ ยังไงเห็นแล้วแล้วบิดบิด เอาสิครับผม นี่ ปืด นี่ครับผม นี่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  อ่ะเฮ้ยตัวใหญ่ด้วยนี่ครับนิ่งเลยนิ่งเลย โอ้ยังไม่มีคนมา ยังไม่มีคนมาเห็นผมว่าผมเสร็จไปแล้วเนี่ย เนี่ยตัวตัวเลย นี่เขา แจ๋ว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  ครับเดี๋ยวไส้ครับไปดูอันต่อไปดีฟ้า เอาแล้วครับสองอัน สองตัวละ ถือว่าเลิกงามยามดีวันนี้ อีกหนึ่งอันอันที่รีวิวเลย อันที่รีวิวที่วางด้วงเอวางด้วงวะวางโอ้ยโดดเอ้ย นี่กบยังโดดอยู่เลย มันเข้าของเราปะเนี่ย นั่นนั่นนั่นโอ้ยกบกบ เนาะ โอ้โห กบหรือหนู โอ้ยติดขาตั้ง ถึงแล้วเข้าเป้าไม่รู้ และดูเหมือนมี ไหมจ๊ะ ทุกคน มันเหมือนมีรอยอยู่นะ มันมีรอยกบอยู่ครับอุ๊ย นี่รอยกบเดิน นี่เล็บกบนี้เลย เฮ้ย นี่เล็บกบทั้งหมดเลยครับเนี่ย มันไม่เข้าอ่ะ เออ โอ้โหทำท่ารีวิวยังดีครับผม ดูนะครับผมนี่มาดูรอยกบนะครับ นี่ครับผม นะ เนี่ย นี่รอยเล็บกบทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงที่ผมวานผมทำหน้าไว้เลี่ยมๆเลยไหมไม่มีรอยเลยเลยเลี่ยมๆไหม ไอ้รอยเล็บไอ้รอยตีนกบมันเดินเนี่ย มันไม่เข้า เฮ้ยยังไง เอาครับผมไป ว้า ไม่สมราคาคุยเลยครับอันที่รีวิวก็ไม่ได้อันที่ไม่รีวิวได้ เอาดูต่อไปป่ะครับ ครับผมอันต่อไปแล้วครับ หมดแล้วครับเหลืออีกสองอันครับเหลืออันนี้สุดท้ายแล้วก็อันนู้นอัน เปียกปลาไม่รู้ครับประมาณซื้อน่าได้ อ้าว ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะกลิ้งกลิ้งนะ เรียบร้อยครับผม นั่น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  อุ้ยอุ้ยตั้งไม่ได้เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ไปครับผม เอาละ ครับไปตั้งกล้องฮะ ร้อยท่านผู้ชมสองตัวครับไม่ <laughs> นี่ครับ มันเป็นทางน้ำไหลฮะเงี้ย เนี่ยน้ำมันไหลไหลลินไง นี่ นี่ครับสองตัวสวยๆเลย นี่ครับ นี่ครับสองตัว ตรงมือนะฮะโอ้ย เอาละครับผมเมื่อกี้มันพลาดแม่ไม่รีวิวพลาดไปได้ มาครับไปดูอันต่อไปครับ นี่เหยื่อปลาไส้ตันของเรา มันก็สวยๆอยู่นะไม่ แต่มันจะมีตัวเปล่า มาน้ำลายเหมือนเดิมครับ นั่นไงคอไปอยู่ ครับไปดูครับ โหเฮ้ยมันบิดบิดครับผม นี่ไงบิดบิด หนึ่งตัวโหตัวน้อย โอ้โหคุณผู้ชมนี่ ตัวน้อยเดียวเองครับ ตัวไม่ใหญ่ นี่อะไรดียังได้ครับผมนี่ พลาดไปอันหนึ่งครับผมไม่งั้นได้ <laughs> ไม่งั้นได้เข้าทุกอันเลยครับผม โอ้โหเสียดายเสียดายนี่ นี่ครับผม พลาดไปหนึ่งอันครับผม เสียดายเลยเชียว ครับผมสรุปผลงานก็เป็นที่น่าพอใจครับผม ได้ห้าตัวครับผมตัวสวยๆเลย นี่ฮะ นี่เลยครับตัวสวยๆเลยห้าตัว ตัวสวยเลยครับห้าตัว โอเคครับห้าหลัง วันเอามาหกอันเจ็ดอัน จากไอ้นั้นครับเหยื่อไม่พอ มันน้อยเกินครับผม ลูกปลามันไอซื้อมาสามสิบผมคิดว่ามันจะใส่ได้สักหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดอันครับ พอฟักไส้ไปแล้วมันใส่ มันกำไม่ใหญ่มันก็เลยหมด ก็เลยใส่ได้ห้าอันก็เอาห้าอันครับนั่นครับ ก็เราไปลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงมั่งผลเป็นไงมันก็เยี่ยมเลยครับผม ที่ที่เยี่ยมแล้วครับผม ก็ ฝากขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับผมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ ช่องนั้นครับผม ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ